ไม่ไม่หรอกหยิบลิดแป๊บนึงโอ้ยแม่เจ๊ นี่คลัชโอ้ยเจ็บ <laughs> เป็นกล่อง <laughs> เห็นแล้วเหรอไม่ชัดมากเกีย <laughs> ันไลายเฮ้ยสอบหรอหายไปไหนมาคิดถึงกันไหมเนี่ย แล้วคนเรามาแกะกล่องช่้มกันทุกคนรู้ไหมผมแบบเสียมากเพราะว่าไม่ได้เอาออยมาจะทำไมถึงไปซื้อออยที่นี่เพราะว่ายังไม่มีออยที่แบบอยากใช้อ่ะแบรนด์ที่อยากใช้อ่ะมันไม่มีอ่ะ วันนี้ทำอะไรวันนี้เรียนค่ะวันนี้เรียนออนไลน์ทั้งวันเลยมาเยอะเรือฮัอลโหลห้าพันเปโซสเท่ากับกี่บาทไม่รู้แต่ถูกกว่าไทยแน่นอนนี่หนูน่านตัวน,นี้มาด้วยอันนึงนะนี่ไม่น่ารักอะ่ะไม่ชอบอะ่ะ ไม่ชอบอ่ะไม่เอาไม่อยากได้ก็วค่อยเราจะมาแกะอันอื่นกันคือหนูซะยกกล่องมาเพราะว่าญาติหนูอยากได้ด้วยแล้วแม่หนูก็อยากได้งานูานามปนท่านกันนล่ะ Thank you เพิ่งเรียนเสร็จครับเหมือนก้นดูนะดูนะ ไม่เอาตัวนี้เราก็ตัวนี้ได้จะเฉยๆมากแต่รู้ว่าไม่อยากได้ถ้าได้ก็จะเป็นเครื่องมือต่อรองทีดีอยากได้ตัวนี้มากอยากได้ตัวนี้อ,อันนี้หนูขอาตหนูแกะมา,ไม,า,าไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวนี้ด้วยไม่ชอบไม่เอาสีน้ำตาลเพราะว่าไม่ชอบสีน้ำตาลเอานะนะ คือถ้ามันถ้ามันได้อันที่อยากได้มันจะคุ้มเงินที่สุดไป บุญหมดแล้วใช่ไม่ให้ไม่ให้แม่หรอกเ yeah. ย้เฮ้ยหรือว่าเราต้องมาอลไรเราก็อะไรนี่โทรหาแม่น่ะคือที่่านมาที่หนูไม่รับเพราะว่าเงินเอ้ยไม่ใช่เงินหมดเน็ตหมดไม่รับสายแล้วรับสายรับสายเฮ้ยเจ๊กู ก็ตัวนี้หนูอยากได้ได้เลยว่ารับสายหน่อยคุณกระมลทิพย์ทุกคนหนูมีควาสุขอะโอเค <c oughs> มือดีมากเก่งจริงเอาจริงนะก่อนที่จะมือดีได้ก็แกะได้ตัวตัวนี้มาก่อนแล้วก่อนที่จะแกะได้ตัวนี้ก็ ได้อีกตัวหนึ่งมาก่อนแต่ว่าตัวนั้นจะขยานแต่ไม่เอาเก็บเอาไว้ง <laughs> ่ายใช่ไหมกี่กล่องใช่อมาหกกล่องค่ะเย่ได้และวนี่ครบสุดคันนี้จะมีอะไรไปอด PP แล้วเย่ <Yeah. S 1> วันนี้เป็นวันอะไรอะแนชชวลเดย์อะไร, day, ะไ,รไม่รู้ของเขาอะเอออะไรไม่รู้สากลแห่งชาติคือเป็นวันฮอลลีเดย์ของฟิลิปปินส์ค่ะอืมแต่ทุกคนหนูไปอยู่ฟิลิปปินส์มาสิวขึ้นเลยหนึ่งเม็ดตรงๆอยู่ไทยไม่เคยมีสิวแปกหนึ่งที่ฟิลิปปินส์ yeah. เท่น่าต้องต่อคิวมันไม่ต้องต่อเลยค่ะเพราะคนคนมันไม่ได้เยอะอัดแน่นแบบเหมือนคนไทยแบบว่าเหมือนที่ไทยวันนี้วิ่งยังวันนี้แบบจะวิ่งตอนเย็นเพราะว่าไม่มี motivation อน้อย่าวาห้องห้องหนมสวยไหมแต่ตอนนี้ข้างหลัง,งนรอเพราะว่าม่ตครายเบบี้เย้เย น้ำแบบปลาแน่ๆไม่รูวอะสิวขึ้นที่หัวคิวแปลว่าอะไรอันนี้ใช่สิวเครียดป่ะหรือไม่ใช่กินอะไอยังหนูทานแล้วค่ะหนูทานหนมจีบมาออรู้หมฟิลิปปินมีกงฉาดไว้นะผมกินไม่ได้คิดถึงพี่เป็มคกราบคิดถึงคิดถึงแปเอาแหวนมันไว้นะแหวนนั้นหน้าแหวนแหวนดอกไม้อะ่ะ อพอมแม่หลับแม่นอนคะ่ะอย่าโทษฟิลิปปิโนส์พี่แรงเพื่อกันนานชายัยโอเคยอมแล้วชอบคลิปที่ตัดต่อไหมคะคือแบบด้วยความที่แบบมูท้องมันมันมันมื้ออะไรเงี้ใงงยนะใ,ในการที่จะวางมุมกล้องแล้วก็ครียกว่าอะไรนะใช่ในการจัดวางมุมกล้องแล้วก็แบบ ถ่ายอะไรเนี้ยก็เลยมีไอเดียในการตัดต่อมาขึ้นเป็นยังไงบ้างจีงอยากกินกงฉากงฉาคอหวานเนี่ยเราได้ไปกินที่เวียดนามใช่ไหมสั่งหวานแบบหวานน้อยสุดนะแต่หวานมากชอบตรกนี้ปากกัพผิบ คือไอปากกับเพีบปะไดไอเดียมาจากคือไม่ได้ใส่เองมันคืออุบัติเหตุในการเสริมสวยในคลิปคือหนูไม่ได้ทาลิปเลยวันนั้นอะหรือหนูเลียลิปออกไปหมดแล้วนี่แหละคงมันมันต้องทาแหละหนูแล้วหนูปากสิ้นมากแล้วยิย่งเป็นคนไม่มีปากอยู่แล้วอะเป็นคนปากปากเล็กอะพอยิ้มก็ไม่มีปากด้วยนะกระบางชนิดเลยอืมก็เลย กระพริบเลยชื่อเสียงฉันใช้ Google Translate แล้วมันยังสามารถอ่านได้ไหมเบอร์ลุมสัสคิดิ้ง Yes I can I understand I can read that ข้าต้มช็อกโกแลตอร่อยไหมอ๋อแชมพูชมพูลาโดหรอแชมพูลาโด ไม่อาจจะไม่ใช่เราที่อาจจะชอบสิ่งนั้นคือจะพูดว่างไงอ่ะแชมพูลาโดมันมันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะชอค็อกโกแลตข้าวต้มทุกคนรู้จักรอลิงพินไหมแล้วหนูอ่ะติดตามช่องพี่เขาอยู่พี่เขาอ่ะทําให้สามีกินทุกเช้าเลยมันเลยเป็นแรงบันดาลใจให้หนูได้ได้แบบเกิดความอยากกินอะไรเงี้ยม่อจจะไม่ใช่เราที่อากจะชอบสิ่งนั้นอืม ไม่มีสอยขอจับเลย <algo> ใช่ไประเทศไทยไม่มีน้องเพิ่มสิบเอ็ดวันแล้วหนูจะได้กลับไทยแล้วค่ะกลับเป็นแบบเหมือนสูตรอากาศแล้วก็เดี๋ยวกลับมาแซมพลทุกคนโฟกัสผิดจุดมากเลยอะคิปนั้นอะเพิ่งเห็นไอจีคอลเล็บลงว่าร้านเสื้อผ้ามาให้หมวกเท่ๆอ๋อใช่เขาสปอนค่ะสปอนเซอร์ เป็นญี่ปุ่นสปอนเซอร์เยอะมากแล้วก็เสื้อที่ทุกคนเห็นที่เป็นที่หนูใส่โซโล่ะไอวันพีส่ะแล้วก็จากลานนั้นแหลยะ <laughs> ยังไงเียว <laughs> กลับวันเดียวสินะ อาจจะไม่อาจจะยังก็จ,จะหลายวันทุกคนหนูเพิ่งได้เข้ากลุ่มอนเนี้ยในในมหาลัยอ่ะมันจะเป็นเหมือนรุ่นรุ่นรุ่น,นใช่ไหมแล้วเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรหรอคะคือหนูไม่รู้อะ่ะมันจะเรียกว่าเหมือนมันเป็นพี่เทคของหนูคือรุ่นสี่สบ็ดใช่ไหมหนูรุ่นสี่ิบแปดรุ่นสี่สิบเจด แล้วรุ่นาก็ในนั้นก็จะมีรุ่น46ที่เป็นพี่เทคของพี่เทคแล้วก็จะมีพี่เทคของพี่เทค,ขอ,เทคของรุ่น46อีกก็จะเป็น45มันมีไปถึงรุ่น40เลยแล้วหนูรุ่นสี่สิบและน้องใหม่ก็คือรุ่น49่สิบเก้โอ้ม่กคือความความแบบต้นไม้เฟมิลีออ่อ่อ กลุ่มสายรหรัสใช่คือตอนแรกคิดว่าสายรหรัสน่าจะมีแค่แบบพี่สี่สิบหกมั้งเฮ้ยม,มันไปถึงสี่สิบเลยหนูแบบเพราะ <c oughs> หนูอ่านแล้วหูแบบโอ้ oh my god what is that <c oughs> สายเท e นัดวันกับน้องคนสวยเ็นบันทินอย่างโอ๊ยนัดแล้ววันที่เราว่างตรงกันทั้งคู่ <laughs> เองจริงนัดนัดนัดว่าจะไปที่ท,ที่หนึ่งด้วยนะคือหนูชอบมากนั่นก็คือสองวดัดอยากไปสงวัหมากมาหโล สิบสี่สี่สิบก็สมัยมีลายกลุ่มใหม่ๆแบบหนูว่านะ่าจะใช่นะ่ะแปดปีที่แล้วตายจริงคอนดแต่ละอย่างที่หนูคุยกับแม่มีแต่ใครเบบี้เราจะลองทออีกครั้งนะเขาจะรับสายไหมนี่ของ,งอวด นาบอว่าถ่ายกี่โมงนะแม่เปิดกล้องหน่เปิดกล้องได้ไหมเฟมไลฟ์อยู่นะแต่ว่าไม่ได้โชว์แม่ดูนี่ของฉันของฉัน อื่นเนาะไม่ได้แกะ,ะดีแล้วอย่าพึ่งแกะมีสองตัว <c oughs> ไม่เม็ดตัวนี้ตัวเดียวแกะนะโอ้ยฉันต้องเธอรู้ได้ไ่าเป็นตัวนี้ไม่รล้ฉันสุ่มเธอแกะไปแล้วสองกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งก็คือพึ่งกล่องหนึ่งก็คือเป็ด <c oughs> เพราะฉะนั้นตัวนี้เธอต้องไปเอากล่องที่สามที่ฉันบอกว่าอย่าพึ่งแกะนะแต่ฉันโทรไปขอไม่ฉ<ม>ันฉันไปขอแปะมาแล้วไง ขออะไรขอแกะได้ไหมหนึ่งกล่องอ๋อแล้วเธอก็เจอเลยเหรอใช่ฮ่าห้าเก็บทั้งที่เหลือฉันรุนบ้างอันนี้ของฉันเพราะฉันยังไม่มีตัวนี้อลิสเขาเรียกอลิสใช่ไม่ใช่นางาบานอลิสโอเคแค่นี้แหละบายจกะได้ดอกนั้นน่ะเดี๋ยวส่งไปดอกไม้อะดอกไม้อ่ะโอเคบายบาย เย้ไม่ให้เออเลนลิสมันชอบมากเลยนะของฉันน้อยแม่สันดีโอ้ยแย่อะแม่ ไม่ใช่หรอกกับไทยไปจะพูดมาอะไรหรือเปล่าอุ้ยลืมหยิบกลับมา <laughs> แยปะ <laughs> โอเคอเฮ้ยเยดี๋วหนูจะไปนวนแล้วที่นี่มีร้านน้ตไทยอย่ะเลยคุยกันน่าหลกจังวัยรุ่นสุด <laughs> เอาจริงนะหนูว่าหนูคุยแบบวัยรุ่นแล้วนะ ไม่ทุกคนต้องเคยเห็นเกดคุยกับพ่อเกดก่อนว,ว้าวอันนี้คือแบบไอดอลหนูเลยอะหนูชอบมากหนูชอบตอนสองคนนี้คุยกันมากมันมันเป็น conversation ท,ที่แบบว่าสนุกดีใช่เพอินนี่ที่กัดซอนอยาก ว่าได้สนังมินจะฟกัสอะไรดีเหมือนพี่น้องคุยกันทุกคนค้ะก่อนที่จะมาเป็นการคุยกันแบบนี้ได้ผ่านอะไรมาเยอะมากเมื่อก่อนหนูแบบคุยกับแม่ไม่ถูกเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ต้องอยู่ในกรอบที่จะต้องคุยกันแบบเป็นพ่อเป็นแม่มาก่อนงงปะเออก่อนหน้านี้ตัดเล็บจำูจำีมะไม่ชอบเล็บยาวค่ะำเล็บจำสันเฉินนังที่มีแฮปปี้ออยา่ยายา่าย่ ตุ่น i g h ย่าไร่ฝนนังไปปั่นงานต่อแล้วนะโอเคบายแล้วคนคายอย่าลืมปั่น IDGA นะเพียง IDGA ออกมาแล้วนะอย่าลืมปั่นนะมาเรียนกอน์มอหลังเทียงไม่ได้ไปหาเลยแง yeah. ให้มาหาจิงอนจริงออนหนอโอเคเดี๋ยวหนูไปละว,วันนี้หนูมาแกะขายเบบี้ให้ดูแล้วถ้ารอบหน้าหนูเจอลาบูบูเมื่อไหร่สนุกแห่ทั้งว่ามันจะมีแบบธนาบูบูเพราะว่าเพราะว่าเออวันนี้สาขาหนึ่งลาดูลาดูบายบาย ฟัสงสารเวลาเลยอย่างนั้นเก่งมากต้องบ่อยๆนะคะโอเคบ๊ายบาย